สำนักงานอัยการจังหวัดชลบุรีประชุมเตรียมจัดพิธีมอบประกาศนียบัตรและบัตรประจำตัวคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและที่ปรึกษา สำนักงานอัยการภาค 2 จังหวัดชลบุรี นายเพียรศักดิ์สมบัติทอง อธิบดีสำนักงานอัยการภาค 2 เป็นประธานเปิดการประชุม เตรียมความพร้อมในการจัดพิธีมอบประกาศนียบัตรและบัตรประจำตัว แก่คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและที่ปรึกษาประจำปี 2568 โดยมีนายพงษ์นฤทธิ์ นินจันทร์ อัยการจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยนายรุ่งเรือง สิริปรีชาพงศ์ประธานคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและที่ปรึกษา สมาชิกคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม การจัดพิธีมอบประกาศนียบัตรและบัตรประจำตัวดังกล่าว เนื่องจากบัตรประจำตัวของคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและที่ปรึกษาหมดอายุ และมีความจำเป็นต้องเปลี่ยนใหม่ โดยได้กำหนดจัดพิธีขึ้นในวันที่ 24 มีนาคม 2568 เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติ และยกย่องผู้ที่ทำคุณประโยชน์แก่ราชการของสำนักงานอัยการสูงสุด และสำนักงานอัยการภาค 2 ทั้งนี้คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและที่ปรึกษาสำนักงานอัยการจังหวัดชลบุรีทำหน้าที่ให้คำปรึกษาและสนับสนุนงานของสำนักงานอัยการภาค 2 อย่างต่อเนื่อง ซึ่งการประชุมในครั้งนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเตรียมการเพื่อให้พิธีเป็นไปอย่างสมเกียรติและราบรื่น